สวัสดีครับพี่น้องทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ที่เคารพรักหักแพงทุกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาเว้ามาจากัน ในเรื่องของ Power Amp นะครับ เมื่อนี้เป็นเรื่องของ Power Amp ซึ่งมีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับเพิ่นได้แนะนำกับผมเข้ามานะครับ อยากให้กับผมมาเปรียบเทียบ Power Amp สอง Channel กับ สี่ Channel นะครับให้รับชมรับฟังแน่นะครับว่าเป็นจังไดนะครับ สำหรับกับผมนะครับกสิเว้าจาก ความคิดเห็นส่วนตัวกันแล้วกันนะครับ เว้าจากความคิดเห็นของกับผมกันแล้วกันนะครับที่ได้ไปเห็นที่ได้ไปสัมผัสมานะครับ สำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับแล้วก็เห็นรูปโลโก้ช่องของผมเปลี่ยนไปนะครับ ก็บางท่านก็สิตกใจนะครับว่าแม่นบ่าวอีสาน แชนแนลบ่น้อบัดสิว่านะครับตัวจริงเสียงจริงเด้อพี่น้องนะครับแค่ เปลี่ยนภาพโลโก้จากภาพการ์ตูนนะครับมาเป็นรูปภาพเจ้าของนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ เห็นหน้าเห็นตานะครับบางท่านก็สิได้ยินแต่เสียงนะครับบัดสิบ่เห็นหน้าเห็นตานะครับ ก็ให้ เอารูปตัวจริงนะครับลงในโลโก้ก็แล้วกันนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ เห็นหน้าเห็นตานะครับ เอามาเข้าในเรื่องราวของ Power Amp พี่น้องนะครับสำหรับ Power Amp สอง Channel กับ สี่ Channel นะครับมันเป็นจังไดนั่นนะครับ อันดับแรกๆนะครับของ Power Amp ทั้งสองแบบนี้นะครับที่เราเห็นได้ชัดเจนและเด่นชัดที่สุดนะครับคือในเรื่องของ volume นะครับ Power Amp สอง Channel นะครับก็มี volume อยู่สองอันนั่นแหละพี่น้องนะครับสองอัน ส่วน Power Amp สี่ Channel ก็มีอยู่สี่อันนะครับ volume นี่มันเป็นข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับอันดับแรกๆของ Power Amp ทั้งสองแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของ กำลังขับนะครับ สำหรับกำลังขับของ Power Amp สอง Channel กับ สี่ Channel นะครับถ้าผู้ผลิตเพิ่นเฮ็ดกำลังขับมาเท่าๆกันนะครับแล้วก็การโหลด การโหลดโอห์มที่เท่าๆกันนะครับ Power Amp สี่ Channel จะเป็น Power Amp ที่ได้เปรียบ Power Amp สอง Channel อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าในเรื่องการขับนั้น Power Amp สอง Channel ก็ขับได้สูงสุดแปดดอกเท่านั้นนะครับโหลดที่สองโอห์ม แต่ถ้าเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ โหลดได้ถึงสองโอห์มนั่นนะครับจะขับได้ถึงสิบหกดอกนะครับ ได้สิบหกดอกกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนะครับ ถ้ากำลังขับถึงนะครับขับได้ถึง Channel ละ สี่ดอกนะครับ ก็ได้สิบหกดอกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ Power Amp สี่ Channel เป็น Power Amp ที่ประหยัดงบนะครับประหยัดงบประมาณ ราคาก็บ่ได้แตกต่างกันอย่างมากมายนะครับระหว่าง สี่ Channel กับ สอง Channel นะครับบ่ได้แตกต่างกันอย่างมากมาย แต่ว่า Power Amp สี่ Channel นั้นเป็น Power Amp ประหยัดงบประมาณนะครับเพราะว่า Power Amp ตัวเดียวนะครับสามารถขับได้ถึงกลางแหลมแล้วก็เบสในแท่นเดียวกันนะครับ พี่น้องสิเอาไปเล่นเป็นชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่หรือแปดคูณแปด ก็ได้นะครับตามกำลังขับของ Power Amp นะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็น Power Amp ที่ประหยัดงบประมาณนะครับในการใส่ใจในการซื้อนะครับ ถือว่าข้อดีก็ มีหลายเติบนะครับสำหรับ Power Amp สี่ Channel นะครับ แล้ว Power Amp สอง Channel นะครับสามารถขับ กลางแหลมและกับเบียดในแท่นเดียวกันได้บ่นะครับ อันนี้ก็ผมก็ตอบเลยว่าได้นะครับได้ แต่น้ำเสียงมันจะบ่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าการต่อแบบนี้นะครับมันก็จะเสียบได้ channel ละช่องเท่านั้นนะครับ คือเสียงกลางแหลมก็จะเสียบได้ช่องเดียวนะครับเสียงเบสก็จะเสียบได้ช่องเดียว คือมันจะบ่ได้น้ำเสียงเป็นสเตอริโอนะครับ มันจะบ่ได้น้ำเสียงซ้ายขวานะครับ มันจะได้น้ำเสียงแค่ฝั่งเดียวนะครับ คือเสียบขวาก็ได้ขวาอย่างเดียวนะครับเสียบซ้ายก็ได้ซ้ายอย่างเดียว ซึ่งมันจะแตกต่างกับ Power Amp สี่ Channel นะครับ ที่ สามารถเล่นแบบสเตอริโอได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างในเรื่องของการขับนะครับ บัดนี้เรามาเว้าในถึงเรื่องของ ภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟ ภาคจ่ายไฟบ่ว่าสิเป็นสอง Channel หรือสี่ Channel นะครับก็มีทั้ง หม้อแปลงและก็ switching นะครับ แล้วแต่พี่น้องเขาสิเลือกใส่ดอกนะครับผู้ใดมักแบบ switching ก็เลือกแบบ switching ผู้ใดมักหม้อแปลงก็เลือกแบบหม้อแปลงนะครับ ซึ่ง Power Amp ทั้งสองชนิดนี้ทั้งสองแบบนี้นะครับก็มีทั้งหม้อแปลงและ switching คือกันนะครับ ให้พี่น้องเลือกซื้อตามใจชอบนะครับพี่น้องมัก Power Amp แบบใดนะครับ ภาคจ่ายไฟแบบใดพี่น้องก็เลือกเอานะครับ โดยสรุปนะครับ Power Amp ทั้งสองแบบนี้นะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่พี่น้องของเฮาที่จะมักแบบใดเนาะพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับกับผมก็ มีแนวมาบอกมาจากกับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าจังมาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ